สวัสดีค่ะ วันนี้ Baitong Little Duck จะพาเจ้าโบ น้องหมาไซบีเรียนของใบตองไปว่ายน้ำด้วยกัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง ปกติไม่ค่อยพาเจ้าโบออกไปเที่ยว
จะนั่งก็นั่งไม่ได้
พอได้ออกมาทีก็ตื่นเต้นเวอร์วังแบบนี้เลยค่ะ
อยู่เฉยๆเนี่ยจะเลียมือเลียแขนทำไมฮะ
และตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายกันแล้วนะคะ ที่นี่มีชื่อว่าสระหมาสำราญค่ะ อยู่จังหวัดนนทบุรี ซอยงามวงวาน 25 ค่ะ พอมาถึงแล้ว เราก็ปล่อยให้น้องหมาทำธุระส่วนตัวกันก่อนที่จะลงในสระนะคะ ราคาก็สบายกระเป๋ามากๆค่ะ เริ่มต้นที่ 550 บาทสำหรับน้องหมาน้ำหนักไม่เกิน 15 กิโลกรัม และราคา 650 บาทสำหรับน้องหมาตั้งแต่ 15 ถึง 25 กิโลค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยสอบถามมาหลายที่แล้วส่วนใหญ่จะราคาประมาณหลักพันอัพหมดเลยค่ะ ที่นี่ก่อนที่จะลงสระสำหรับน้องหมาที่ไม่เคยว่ายน้ำมาก่อน ก็จะให้ใส่เสื้อชูชีพแบบนี้ค่ะ เพื่อความปลอดภัย ตอนนี้ก็ได้เวลาลงสระแล้วนะคะ ซึ่งทางพี่เจ้าของสระก็ช่วยดูแลหมาของเราได้อย่างใกล้ชิดตลอดเวลาเลยค่ะ โดยจะให้น้องหมาค่อยๆปรับตัวก่อน จะได้ไม่ตกใจค่ะ เนื่องจากเจ้าโบยังไม่เคยว่ายน้ำในสระแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ และทางเจ้าของหมาก็สามารถที่จะลงไปเล่นกับหมาของเราได้ด้วยนะคะ ใบตองก็เลยลงไปเล่นน้ำเป็นเพื่อนเจ้าโบค่ะ ดูแล้วโบตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ที่ได้ลองว่ายน้ำเป็นครั้งแรกในชีวิต ดูสิคะตีน้ำมั่วซั่วไปหมดเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่อยๆค่อยๆดึงค่อยๆค่อยๆดึงสายโอเคเขาจะว่ายเร็วมากเลยนะคะ
ประคองสายไปนั่นไงมันพูดเข้าไปแล้วเว้ย
ระวังเขาขี่หลังนะคะ เขาจะขี่หลังแน่นอน
เออฟังคำเตือนด้วยฟังคำเตือนอาจารย์ด้วย
นุ่มจัง
เก่งมากเก่งมาก เก่ง
น้ำลายไหลเต็มสระเลย
เก่งมากนะลูกเก่งมากนะ เก่ง
สนุกจัง
มากเก่งมาก เก่งมากเห็นไหมล่ะนุกไหม เอาปิ๊บปิ๊บไหม ให้ไปเล่นปิ๊บปิ๊บ
จะบอกว่าค่าบริการที่แจ้งไปตอนต้นคลิปเนี่ย เขารวมทั้งค่าว่ายน้ำอาบน้ำและเป่าขนเรียบร้อยแล้วค่ะ คุ้มมากแม่ หากใครสนใจอยากพาน้องหมาไปว่ายน้ำ สามารถเข้าไปที่เพจสระหมาสำราญหรือติดต่อที่เบอร์โทรตามในรูปภาพนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่อง Baitong Little Duck ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย